แถลงการศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศอ.รส.ฉบับที่ 8 เรื่อง ข้อเรียกร้องและแจ้งเตือนสมาชิกวุฒิสภา รวมถึงกลุ่มต่างๆให้ยุติการคัดเลือกและแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือนายกรัฐมนตรีมาตรา 7 ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศอ.รส.เป็นหน่วยงานพิเศษที่จัดตั้งขึ้นตามพระบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพ.ศ. 2551 ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการประกาศใช้กฎหมายดังกล่าวในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยศอ.รส.มีภารกิจสำคัญในการสนธิกำลังทั้งข้าราชการทหารข้าราชการตำรวจและข้าราชการพลเรือนตลอดจนเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงต่างๆเพื่ออำนวยการและปฏิบัติการให้เกิดความสงบเรียบร้อยในทุกๆมิติทั้งในเขตพื้นที่รับผิดชอบและสังคมในภาพรวม บัดนี้เป็นที่แน่ชัดแล้วว่านายสุเทพเทือกสุบรรณกับแกนนำกปปส.ได้ร่วมกันกระทำความผิดต่างๆนานาอย่างต่อเนื่องและสร้างความเสียหายกับประเทศชาติบ้านเมืองตลอดมาจนในที่สุดเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้พนักงานอัยการได้มีคำสั่งฟ้องนายสุเทพเทือกสุบรรณกับพวกแกนนำถึง 51 คนในข้อหาอุกฉกรรจ์ที่สำคัญได้แก่ร่วมกันเป็นกบฏร่วมกันขัดขวางการเลือกตั้งร่วมกันเป็นอั้งยี่หรือซ่องโจรและข้อหาอื่นๆรวมทั้งหมด 9 ข้อหาโดยเฉพาะนายสุเทพเทือกสุบรรณและนายชุมพลจุลไสยได้ถูกสั่งฟ้องในข้อหาร่วมกันก่อการร้ายเพิ่มเติมอีก1ข้อหาด้วย พฤติการการกระทำของนายสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำกปปส.นอกจากจะเป็นความผิดต่อกฎหมายแล้วยังมีข้อเรียกร้องที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายต่างๆนานาอาทิเช่นการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีลาออกจากการปฏิบัติหน้าที่โดยอ้างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 3 และมาตรา 7 ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่สามารถกระทำได้ตามกฎหมายและแม้รัฐบาลจะได้ยุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อคืนอำนาจให้กับประชาชนและจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่อันเป็นการรักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยแต่นายสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำกปปส.ก็ยังคงกระทำการขัดขวางไม่ให้มีการเลือกตั้งจนในที่สุดศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยให้การเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ และต่อมาศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีรวมถึงรัฐมนตรีบางคนสิ้นสุดลงอีกทั้งคณะกรรมการปปช.ก็ได้มีมติว่าข้อกล่าวหามีมูลกรณีการยื่นถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งถือได้ว่าข้อเรียกร้องของนายสุเทพเทือกสุบรรณที่ต้องการให้นายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งได้รับการสนองตอบแล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีบางคนสิ้นสุดลงเฉพาะตัวและวินิจฉัยต่อไปว่าเป็นกรณีที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้เป็นการเฉพาะให้คณะรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งเนื่องจากความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามมาตรา 182 ยังคงต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีที่แต่งตั้งขึ้นใหม่จะเข้ารับหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 181 คณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติมอบหมายให้นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี ไปจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ซึ่งเป็นไปตามมาตรา 10 ของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน 2534 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ดังนั้น ตามที่นายสุเทพเทือกสุบรรณและกลุ่มแกนนำได้นำมวลชนเดินทางไปเรียกร้องที่รัฐสภา เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2557 รวมทั้งออกแถลงการล่าสุดเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้ โดยเรียกร้องให้สมาชิกวุฒิสภาร่วมกันคัดเลือกและทูลเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีมาตรา 7 แห่งรัฐธรรมนูญนั้น ศอรส.เห็นว่าข้อเรียกร้องตามแถลงการของนายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นเรื่องที่ไม่สามารถกระทำได้โดยชอบด้วยรัฐธรรมนูญและกฎหมาย เนื่องจากการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 171 มาตรา 172 และมาตรา 173 โดยนายกรัฐมนตรีต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และได้รับความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎร เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าปัจจุบันยังไม่อาจมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทำให้ไม่มีสภาผู้แทนราษฎรที่จะทำหน้าที่คัดเลือกและให้ความเห็นชอบบุคคลที่สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ประกอบกับปัจจุบันยังคงมีคณะรัฐมนตรีที่มีนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล การดำเนินการที่จะให้มีนายกรัฐมนตรีคนกลางจึงเป็นกรณีที่ไม่มีกฎหมายใดให้อำนาจกระทำได้ และโดยเฉพาะการดำเนินการเพื่อจัดตั้งนายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีขึ้นอีกชุดหนึ่ง ในขณะที่คณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบันยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ นอกจากจะเป็นการไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญและกฎหมายแล้ว ยังจะเป็นการล่วงละเมิดพระราชอำนาจต่อองค์พระมหากษัตริย์เป็นอย่างยิ่งด้วย ศอรส.จึงขอเรียกร้องให้สมาชิกวุฒิสภา รวมถึงกลุ่มการเมืองและกลุ่มผู้สนับสนุนบางกลุ่มยุติการกระทำผิดต่อกฎหมายด้วยการคัดเลือกและทูลเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะนอกจากจะเป็นความผิดต่อกฎหมายแล้วยังจะเป็นสาเหตุให้เกิดความรุนแรงและเหตุร้ายขึ้นในบ้านเมือง ซึ่งจากการประเมินสถานการณ์ในปัจจุบันมีข้อมูลเพียงพอที่บ่งชี้ว่าจะเกิดความรุนแรงและเหตุร้ายในพื้นที่รับผิดชอบของศอรส.
โดยเฉพาะหากยังมีการคัดเลือกเสนอแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีขึ้นมาใหม่ซ้อนกัน ตามที่กปปส.เรียกร้องจะต้องเกิดความไม่พอใจจากมวลชนอีกกลุ่มหนึ่งอย่างรุนแรงและลุกลามไปถึงการก่อเหตุร้ายและเข้าปะทะกันอย่างแน่นอนจนอาจกลายเป็นสงครามกลางเมืองในที่สุด นอกจากนั้น ข้อเท็จจริงและพฤติการที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้คือการที่วุฒิสมาชิกบางคนและกลุ่มผู้สนับสนุนบางกลุ่มให้การสนับสนุนกิจกรรมและแนวทางการดำเนินการต่างๆนานาโดยเฉพาะการคัดเลือกแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีมาตรา 7 ซึ่งไม่ชอบด้วยกฎหมายดังกล่าวของนายสุเทพเทือกสุบรรณกับพวกซึ่งได้ถูกพนักงานอัยการสั่งฟ้องในความผิดฐานร่วมกันเป็นกบฏร่วมกันก่อการร้ายร่วมกันขัดขวางการเลือกตั้งและฐานความผิดอื่นๆนั้น บุคคลและกลุ่มบุคคลที่เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับนายสุเทพเทือกสุบรรณกับพวกดังกล่าวอาจมีความผิดและอาจถูกดำเนินคดีฐานให้การสนับสนุนหรือเป็นตัวการร่วมสมคบคิดกับนายสุเทพเทือกสุบรรณกับพวกไปด้วย ซึ่งศอรส.จะติดตามพฤติการอย่างใกล้ชิดต่อไป อันหนึ่งด้วยความเคารพต่อสมาชิกวุฒิสภาทุกท่าน ซึ่งล้วนเป็นบุคคลที่มีความสำคัญของประเทศ ศอรส.มีความเชื่อมั่นต่อความเป็นผู้รักษากฎหมาย และเป็นผู้ใหญ่สำคัญในบ้านเมือง ที่จะไม่กระทำในสิ่งที่นอกเหนือกฎหมาย และจะปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการตามที่ท่านได้ปฏิญาณตนไว้ก่อนเข้ารับหน้าที่ การที่ศอรส.จำเป็นต้องมีแถลงการฉบับนี้ก็เพื่อให้ประชาชนเกิดความเข้าใจอันถูกต้องและหลีกเลี่ยงเหตุความไม่สงบและเหตุร้ายต่างๆที่จะเกิดขึ้น ศอรส.จึงเห็นสมควรแถลงการมาเพื่อพี่น้องประชาชนได้รับทราบ และแถลงการฉบับนี้เป็นความเห็นและดำเนินการโดยฝ่ายบริหารของศอรส.โดยตรงซึ่งไม่ได้ขอให้ฝ่ายทหารร่วมมีความเห็นและดำเนินการด้วยจึงแถลงการมาเพื่อทราบทั่วกันศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย 14 พฤษภาคม 2557 เวลา 12 นาฬิกา
The statement number 8 of the Center for the Administration of Peace and Order, the call and warning for the senators and other groups to end illegal nomination process for the Prime Minister. CAPO is a special body set up by virtue of the Internal Security Act 2008 with the purpose of maintaining peace and order in Bangkok and its vicinity. Personnel from police, military, and government agencies have integrated their forces to carry out their duty in all dimensions, not only in the specified area, but also the entire society. Clearly, Mr. Suthep Thaugsuban and the PDRC co-leaders continue to violate the law. The public prosecutor on the 8th of May 2014 issued a prosecution order against 51 PDRC co-leaders on 9 serious charges, including conspiracy for insurrection, conspiracy to obstruct the functioning of the Election Commission, and conspiracy for criminal association. For Mr. Suthep Thaugsuban and Mr. Chumpon Chulasai, the prosecution order was issued against them On additional charge of conspiracy for terrorism. Both action and demands by Mr. Suthep Thaugsuban and the PDRC co-leaders are against the law, including the demand for the Prime Minister and the Cabinet to step down from the office. Although the government decided to solve political conflicts by the House resolution, which led to the 2nd February general election, the PDRC's obstruction of election subsequently led the Constitutional Court to nullify the general election. The Prime Minister and some members of the Cabinet were later terminated by the Constitutional Court's judgment. The Anti-Corruption Commission also terminated the Prime Ministership on the rice pledging scheme. The demand by Mr. Suthep Thaugsuban to oust the Prime Minister has therefore been responded. Given the above situation, the Cabinet subsequently assigned Mr. Niwatthamrong Boonsongpaisan, Deputy Prime Minister, to act on behalf of the Prime Minister until the new government is elected, pursuant to Section 10 of the Act on the Administration of the State Affairs 1991. And as publicly announced yesterday by Mr. Suthep Thaugsuban, the PDRC has called for the senators to nominate a Prime Minister by virtue of Article 7 of the Constitution. The CAPO wishes to inform that the demand is unconstitutional and illegal, since an appointment of a Prime Minister shall be conducted pursuant to Articles 171, 172, and 173 of the Constitution. Given the fact that there is currently no House of Representatives to perform selection and approval processes, and the Cabinet appointed Mr. Niwatthamrong Boonsongpaisan to act on behalf of the Premier, it is unjustified to nominate neutral Prime Minister accordingly. In this connection, the CAPO wishes to request the senators, political groups and their supporters to stop breaking the law by illegal nomination process of a Prime Minister. The demand is not only illegal, but also intensify conflicts amongst groups in the society, which may lead to violence, confrontation, and ultimately a civil war. In addition, given the current facts, legal action may be taken against some senators and their supporters who aid and abet or conspire with the illegal nomination process of a prime minister, as proposed by Mr. Suthep Thaugsuban and his associates, against whom prosecution orders were issued on several charges, including conspiracy for insurrection, conspiracy and conspiracy for terrorism.
With all due respect, the CAPO has a strong confidence that all senators would not take any illegal action as requested by Mr. Suthep Thaugsuban. This statement was intended to create better understanding for the general public and for the prevention of any violent incidents. This statement was issued by the management team of the CAPO without any contribution from the military. That was the CAPO statement number 8 dated 14 of May 2014. Thank you.